วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันแรกที่ตรวจเจอว่าติดโควิด ใช้ที่ตรวจ ตรวจเจอขึ้นสองขีดแบบนี้ครับ แล้วตอนเที่ยงทางบริษัทก็ให้ไปตรวจซ้ำอีกทีนึง ให้ไปตรวจที่ศูนย์ตรวจ แล้วก็รอผล พรุ่งนี้ประมาณ แปดเก้าโมงนะครับ ส่วนอาการตอนเช้าที่ตรวจเจอ ตอนเช้ายังไม่มีอาการ ตอนเที่ยง หลังจากไปตรวจที่ศูนย์ตรวจ ไปตรวจกลับมาแล้วนอน พอตื่นขึ้นก็ มีอาการคอแห้ง แสบคอ แล้วก็ริมฝีปากแห้ง ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ หลังจากเมื่อวานที่เราไปตรวจโควิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ประมาณ สิบโมงนะครับ ก็มีข้อความเข้ามายืนยันว่าเราติดโควิด แล้วเราก็แคปหน้าจอส่งไปให้ออฟฟิศ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง มีคนโทรเข้ามาขอข้อมูลที่อยู่ใบกาม่าพาสปอร์ต แล้วก็ประวัติการฉีดวัคซีนของเรา เราก็ให้ข้อมูลกับเขาไป คือเขาจะเอาข้อมูลนี้เพื่อไปจองโรงพยาบาลให้กับเรานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะติดต่อมาอีกทีนะครับ อาการวันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ มีแค่เจ็บคอเหมือนเมื่อวาน รู้สึกคอแห้งแสบคอ วันนี้ก็ครบกำหนดตามระยะเวลาในการกักตัวแล้วนะครับทุกคน เราก็ตื่นแต่เช้าเก็บของใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ชุดคลุมพลาสติกแบบนี้ลงไปข้างล่างด้วยนะ ตอนอยู่ข้างล่างคนเยอะวุ่นวายเลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ ส่วนตะกร้าสีแดงๆที่ใส่อุปกรณ์ตรวจสุขภาพก็เอาลงไปคืนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาแล้วนะครับ ตึกข้างหลังนี่แหละที่เราอยู่ตอนกักตัว แต่เราก็สงสัยนะ คือแบบครบกำหนดแล้วก็ปล่อยออกมาเลย ไม่ได้มีการตรวจหาเชื้อว่าเรายังมีเชื้อหลงเหลืออยู่หรือเปล่าแต่เพื่อความสบายใจกลับไปเราก็ต้องไปตรวจดูเองอีกทีแหละนะ ตอนกลับเราต้องหาทางกลับเอง เขาไม่ได้ไปส่งนะ ส่วนเราดูเส้นทางแล้วนั่งรถเมล์นั่งรถไฟประมาณสามชั่วโมงก็ถึง พอลงจากรถเมล์แล้วก็มาต่อรถไฟอีกทีนึง ตอนนี้เราก็มาถึงห้องแล้วนะครับ เราจะมาตรวจโควิดกันนะครับด้วยตัวนี้
คือเวลาหมูก่อนสิตำบักแตงเฮ็ดหยัง ตำแตงแล้วมือเข้านี่ขี้แตกท้องเนี่ย ตำบักหุ่งตำบักแตง สามร้อย สามพัน
ตำบักหุ่งห้าร้อยกว่า
ร้อย
รวมไปพวกหน่อยพวกที่บาท
จะเท่ากันยังบ่
ตรวจเลยเว้ยมีแล้ว
มามาแรกมาให้แขกเราอยู่บ้าน ไปสลองนู่นก่อน กินข้าวนี้ก็ได้ ต้องมานอนนอนคืนนึง
ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
อาบน้ำยัง
ยัง โรค ฆ่าเชื้อแล้ว โรคมันหายตั้งแต่ นู่นแล้ว
ผมก็ตรวจโควิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ตามนี้นะครับ หนึ่งขีดนะครับ ก็คือไม่พบเชื้อแล้วนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ